ความเจ็บปวดที่ลึกที่สุดในชีวิตเนี่ย อาจไม่ใช่ตอนถูกศัตรูทำร้ายซึ่งซึ่งหน้าหรอกนะ แต่เป็นตอนที่ถูกคนที่ไว้ใจที่สุด คนที่เราเรียกว่าเพื่อน หักหลังน่ะสิคะ ความรู้สึกมันโหวงโหวง สับสน เจ็บแปลบๆ เหมือนโลกทั้งใบมันพังลงตรงหน้าเลย เคยเจอความรู้สึกแบบนี้กันไหมคะ มันทรมานเหลือเกินเนาะ แล้วถ้ามีวิธีมองเห็นละ ถ้ามีสัญญาณชัดๆ คอยเตือนเรา ว่าใครกันแน่คือเพื่อนแท้ที่ควรอยู่ใกล้ และใครคือเพื่อนจอมปลอม หรือมิตรเทียม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเตือนไว้เองเลยว่า บางครั้งน่ะอันตรายยิ่งกว่าศัตรูเสียอีก อยากรู้สัญญาณเหล่านั้นไหมคะ เพื่อจะได้ปกป้องหัวใจ และชีวิตของเราเองไงล่ะ ฟังเรื่องนี้ให้ดีๆเลยนะ เพราะนี่ไม่ใช่ความคิดเห็นของใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันคือปัญญาจากการตื่นรู้ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงมอบคำสอนนี้ไว้ ในพระสูตรที่ชื่อว่าสิงคาลกสูตร เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางชีวิต ให้คนธรรมดาอย่างเราเราท่านท่านนี่แหละค่ะ ทำไมท่านถึงบอกว่ามิตรเทียม เพื่อนจอมปลอมเนี่ย มันอันตรายกว่าศัตรู ลองคิดตามง่ายๆนะคะ ศัตรูเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่หวังดี เราตั้งการ์ดเตรียมพร้อมป้องกันตัว แต่เพื่อนหรือคนที่มาในคราบเพื่อน เราเปิดประตูใจต้อนรับเลย เราเชื่อใจ เราไม่ระวังตัวเหมือนตอนเจอศัตรูไงคะ มิตรเทียมก็อาศัยความไว้วางใจนี้แหละค่ะ ค่อยๆเข้ามาใกล้ชิด สนิทสนม แล้วก็สร้างความเสียหายให้เรา แบบที่เราอาจไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ อาจจะมาหลอกเอาทรัพย์สินเงินทอง อาจจะพูดจาทำร้ายความรู้สึก บั่นทอนกำลังใจ หรือร้ายที่สุดคือชักนำเราไป ในเส้นทางที่ผิดที่เสื่อมเสีย มันเหมือนเลือดที่ไหลซึมออกไปช้าๆ กว่าจะรู้ตัวก็อาจจะสายเกินไปแล้วจริงๆ นี่แหละค่ะ คือความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ ในคำว่าเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนแท้ พระพุทธองค์ทรงแบ่งมิตรเทียม เพื่อนจอมปลอมนี้ออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆเลยนะ เพื่อให้เรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้น มาดูกันที่ประเภทแรกกันก่อนเลยค่ะ มาถึงประเภทแรกที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าเป็นภัยเงียบใกล้ตัว ท่านเรียกว่าคนปอกลอก หรือที่ขอเรียกว่าเพื่อนสายดูดนะคะ หัวใจของคนแบบนี้มีแต่คิดจะตักตวง เอาเปรียบเราฝ่ายเดียวเลยค่ะ เขาจะให้เราน้อยมากๆ หรือไม่ให้เลย แต่คาดหวังสิ่งตอบแทนจากเราเยอะๆ เวลาจะช่วยเหลืออะไรเราสักครั้ง ต้องมั่นใจก่อนว่าตัวเขาเองน่ะได้อะไร หรือบางทีก็คบเราแค่เพราะหวังผล หวังชื่อเสียง หวังตำแหน่ง หวังเงินทอง พอหมดประโยชน์จากเราแล้ว เขาก็พร้อมจะจากไปทันที แบบไม่ใยดีเลยล่ะค่ะ ลองนึกภาพตามนะ เพื่อนที่โทรมาหา เฉพาะตอนมีเรื่องเดือดร้อน ขอยืมเงินบ้าง ขอความช่วยเหลือต่างๆนานา แต่พอเรามีปัญหา มีเรื่องทุกข์ใจ โทรไปหากี่ครั้งก็ไม่รับสาย ทักไปกี่ทีก็ไม่อ่าน ไม่ตอบ หรือรับปากว่าจะช่วย แต่ก็หายเงียบไป เหมือนเราไม่มีตัวตนสำหรับเขาเลย พฤติกรรมแบบนี้แหละค่ะ คือสัญญาณของเพื่อนสายดูด ถ้าเจอเจอคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆ ให้ลองตั้งสติ พิจารณาดูให้ดีๆเลยนะ นี่อาจเป็นสัญญาณแรกของมิตรเทียม เพื่อนสายดูดที่กำลังสูบพลังชีวิต และทรัพยากรของเราไป โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว ทีนี้มาดูมิตรเทียมประเภทที่สองกัน ท่านเรียกว่าคนดีแต่พูด หรือที่เราเรียกกันเล่นๆว่า เพื่อนสายลมปากไงคะ ประเภทนี้จะตรงข้ามกับสายดูดนิดหน่อย คือเขาไม่ได้มาเอาของเราอย่างเดียว แต่ลมปากเขาจะหวานมาก พูดจาเก่ง สัญญาเก่ง แต่ไม่เคยทำตามสัญญาเลย สัญญาณที่ชัดเจนมากๆคือ เขาชอบพูดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยช่วยเรา ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆนะคะ แต่พูดซ้ำๆ เหมือนเป็นบุญคุณใหญ่หลวงเลย ชอบพูดถึงเรื่องในอนาคต ว่าจะช่วยอย่างนั้น จะช่วยเหลืออย่างนี้ สัญญาดิบดี ฟังแล้วเคลิ้มเลย ฟังแล้วมีความหวัง แต่พอถึงเวลาจริงๆ ไม่เคยเกิดขึ้นเลยค่ะ ที่สำคัญคือ พอเราต้องการความช่วยเหลือ ในเรื่องปัจจุบัน ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เขามักจะหาข้ออ้างร้อยแปดพันอย่างเลย เพื่อที่จะปฏิเสธ หรือบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยๆ นี่คือเล่ห์เหลี่ยมของเพื่อนสายลมปาก ลองนึกภาพเพื่อนที่รับปากเป็นมั่นเหมาะ ว่าจะมาช่วยงานสำคัญของเราแน่นอน แต่พอวันงานมาถึง กลับโทรมาบอกว่า ป่วยกระทันหันบ้าง ติดธุระด่วนบ้าง มาไม่ได้ซะงั้น หรือเพื่อนที่บอกว่า เดี๋ยวจะแนะนำคนนั้นคนนี้ให้ จะช่วยหางานให้ จะช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง พอทวงถามก็อ้างว่าลืมบ้าง ยุ่งบ้างตลอดเลย การคบเพื่อนประเภทนี้ มันบั่นทอนจิตใจเรานะ มันทำให้เราเสียเวลา เสียความรู้สึก คาดหวังในสิ่งที่ไม่มีวันเป็นจริง นี่แหละค่ะที่ทำให้เขาอันตราย เพราะเราหวังพึ่งเขา แต่สุดท้ายก็เหมือนคว้าน้ำเหลว ต่างจากศัตรูที่เราไม่เคยคิดจะพึ่งพาอยู่แล้ว ระวังให้ดีกับประเภทที่สามนะคะ ท่านเรียกว่าคนหัวประจบ หรือเพื่อนสายเอออ นี่ดูเผินๆ เหมือนจะน่ารักที่สุดเลยนะ เพราะเขาเห็นดีเห็นงามกับเราไปหมด แต่เชื่อไหมคะ อันตรายซ่อนอยู่ไม่แพ้แบบอื่นเลย เพื่อนสายเอออเนี่ย สัญญาณคือ เวลาเราทำอะไรผิดพลาด หรือทำไม่ดี แทนที่จะตักเตือน เขากลับเอออเห็นด้วย บอกว่าไม่เป็นไรหรอกน่า ใครๆก็ทำกัน อะไรแบบนี้ หรือเวลาเราทำความดีอะไรบางอย่าง เขาก็จะชมเชยเราเสียยกใหญ่เลย ชมแบบเกินจริง จนเราอาจจะลอยได้ ซึ่งมันไม่ใช่คำชมจากใจจริงไงคะ ที่ร้ายไปกว่านั้นคือ ต่อหน้าเรา เขาพูดจาดี ยกยอเราสารพัด แต่พอลับหลังเราเท่านั้นแหละค่ะ เขาเอาเรื่องของเราไปนินทาเสียเสียหายหาย พูดในสิ่งตรงกันข้าม กับที่พูดต่อหน้าเราเลย ลองนึกภาพเพื่อนที่ชอบยุแยง ให้เราทำอะไรเสี่ยงเสี่ยง หรือผิดศีลธรรม บอกว่าสนุกดีน่า ไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วพอเราพลาดพลั้งขึ้นมา เขาก็ลอยตัวไปเลยค่ะ หรือเพื่อนที่ต่อหน้า ชมว่าเราเก่งอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่ลับหลังกลับไปบอกคนอื่นว่า เราไม่ได้เรื่องอย่างนั้น ไม่เก่งอย่างนี้ สร้างความเสียหายให้ชื่อเสียงเรา นี่แหละค่ะเพื่อนสายเอออ การคบเพื่อนประเภทนี้อันตรายมากนะจริงๆ เพราะเขาทำให้เรามองไม่เห็นความจริง มองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง เหลิงในคำชม คำยกยอที่ไม่จริงใจ และอาจถูกชักนำไปในทางที่ผิดได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แถมยังถูกแทงข้างหลัง ด้วยคำนินทาว่าร้ายอีก แย่เลยเนาะ มาถึงประเภทสุดท้าย ประเภทที่สี่ ท่านเรียกว่าคนชวนฉิบหาย อันนี้ชื่อตรงตัว ชัดเจนที่สุดเลย เรียกง่ายๆว่าเพื่อนสายดิ่ง นั่นเองค่ะ คนประเภทนี้คือเพื่อนที่ชักนำเรา ไปในทางแห่งความเสื่อมโดยตรงเลย สัญญาณก็ชัดเจนมากๆคือ เป็นเพื่อนร่วมวงเหล้า วงยาเสพติด ชอบชวนไปเที่ยวกลางคืน ในที่ไม่ควรไป ชอบชวนไปมั่วสุมในแหล่งอบายมุข ชอบชวนไปเล่นการพนัน หรือทำอะไร ที่มันผิดกฎหมาย ผิดศีล เพื่อนประเภทนี้อาจจะดูเหมือนรักเรามากนะ ไปไหนไปกัน เฮไหนเฮนั่น สนุกสุดเหวี่ยง แต่ความสนุกนั้นมันฉาบฉวยมากๆ และกำลังพาชีวิตเราดำดิ่งลงสู่ปัญหา อันตรายจริงๆค่ะเพื่อนสายดิ่ง ลองนึกถึงกลุ่มเพื่อนที่เจอกันทีไร ต้องตั้งวงดื่มกันทุกครั้ง ไม่เคยคุยเรื่องอื่น ชวนกันไปเล่นพนัน หมดเงินหมดทอง ชวนกันโดดงาน โดดเรียน ไปทำเรื่องไร้สาระ ชีวิตวงเวียนอยู่แต่กับความเสื่อมเหล่านี้ ไม่มีโอกาสได้พัฒนาตัวเองเลยค่ะ มีแต่จะสร้างปัญหาให้ตัวเองและครอบครัว ทรัพย์สินเงินทองก็ร่อยหรอ สุขภาพก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ นี่คือเพื่อนประเภทที่อันตรายที่สุด ในแง่ของการชักนำชีวิตไปสู่ความพินาศ พระพุทธเจ้าจึงทรงเตือนไว้ชัดเจนเลย ว่าให้หลีกหนีให้ไกลที่สุด ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ทั้งสี่ประเภทของมิตรเทียมที่ว่ามา คนปอกลอก เพื่อนสายดูด คนดีแต่พูด เพื่อนสายลมปาก คนหัวประจบ เพื่อนสายเอออ และคนชวนฉิบหายเพื่อนสายดิ่ง มีภาพของใคร หรือพฤติกรรมไหน ที่มันแวบเข้ามาในความคิดของเราบ้างไหมคะ ลองใช้สติ ทบทวนดูเงียบๆนะ ไม่ต้องรีบร้อนไปตัดสินใครนะคะ จุดประสงค์ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องนี้ ไม่ใช่เพื่อให้เราไปจับผิด หรือเกลียดชังใคร แต่เพื่อให้เราเกิดปัญญา มีดวงตาเห็นธรรมะ เห็นความจริงตามที่มันเป็น เพื่อที่เราจะได้รู้จักเลือก รู้จักวางตัว ปกป้องตัวเองจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความสัมพันธ์ที่มันบั่นทอนชีวิตเรา ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลย เพราะการคบคนพาลหรือมิตรเทียมเหล่านี้ มันเหมือนเราเอามือไปคลุกกับของเหม็น ต่อให้เราไม่ได้ตั้งใจ กลิ่นเหม็นนั้น มันก็ติดตัวเรามาอยู่ดี จริงไหมคะ ความคิด คำพูด การกระทำที่ไม่ดี มันซึมซับเข้ามาหาเราได้ง่ายๆเลย ถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกับคนเหล่านั้นนานๆ มันจะดึงชีวิตเราให้ต่ำลง โดยไม่รู้ตัว แล้วถ้าตอนนี้พบว่ามีคนแบบนี้ อยู่ในวงโคจรชีวิตเราล่ะคะ จะทำอย่างไรดี พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราไปโกรธแค้นนะ หรือไปสร้างศัตรูเพิ่ม ไม่ใช่เลยค่ะ แต่ท่านสอนให้เราใช้ปัญญาและสติ ในการจัดการความสัมพันธ์เหล่านั้น อย่างแรกคือ ต้องรู้ให้เท่าทันก่อน ว่าพฤติกรรมแบบไหน คือสัญญาณอันตราย เมื่อปัญญาส่องเห็นแล้ว ก็ค่อยๆถอยออกมานะ ตีตัวออกห่าง อย่างนุ่มนวลที่สุด ไม่ต้องไปประกาศสงคราม ไม่ต้องไปทำร้ายน้ำใจกัน แค่ลดระดับความสัมพันธ์ลงมาก็พอค่ะ รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ปฏิเสธคำชักชวนไปในทางเสื่อม ปฏิเสธคำขอที่มันเอาเปรียบเราเกินไป ทำอย่างมีเหตุผลและสุภาพนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกวางใจ ฝึกอุเบกขา คือความวางเฉยที่เป็นกลาง ต่อคำพูดหรือการกระทำของเขา ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ ไม่ให้ใจเราเศร้าหมอง พร้อมกันนั้นก็แผ่เมตตาให้เขาไปด้วย ปรารถนาให้เขาพ้นจากความคิดผิดๆ พ้นจากพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านั้น แต่เราไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเราไปคลุกคลีด้วยไงคะ การทำแบบนี้ไม่ใช่การใจดำนะจริงๆ แต่มันคือการปกป้องตัวเองอย่างชาญฉลาดค่ะ ไม่สร้างกรรมใหม่ๆต่อกัน และเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า ได้คบหากับกัลยาณมิตร คือเพื่อนแท้ เพื่อนที่จะช่วยสนับสนุน ส่งเสริม ให้ชีวิตเราเจริญงอมขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เอาล่ะค่ะ มาถึงตรงนี้ เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนแล้วเนาะ ว่ามิตรเทียมทั้งสี่ประเภทนั้น มีหน้าตาและพฤติกรรมอย่างไรบ้าง หัวใจสำคัญที่อยากให้จำไว้ก็คือ หนึ่ง เพื่อนที่ไม่จริงใจ มาเพื่อตักตวงผลประโยชน์ คิดแต่จะเอาเปรียบเรา คือคนปอกลอก หรือเพื่อนสายดูด สอง เพื่อนที่ลมปากหวาน สัญญาเก่งแต่พึ่งไม่ได้เลย คือคนดีแต่พูด หรือเพื่อนสายลมปาก สาม เพื่อนที่ชมต่อหน้าลับหลังนินทา สนับสนุนเราในทางที่ผิด คือคนหัวประจบ หรือเพื่อนสายเอออ สี่ เพื่อนที่ชักนำไปในทางเสื่อม อบายมุข คือคนชวนฉิบหาย หรือเพื่อนสายดิ่ง การรู้เท่าทันคนเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อตัดสินใครนะ แต่เพื่อใช้ปัญญา ปกป้องชีวิตและจิตใจเรา เลือกที่จะถอยห่างอย่างนุ่มนวล ไม่สร้างกรรม และเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้คบหากัลยาณมิตร ลองนำปัญญานี้กลับไปทบทวนดูนะคะ แล้วตัวเราล่ะคะ เคยเจอเพื่อนลักษณะไหน ที่รู้สึกว่าเข้าข่ายมิตรเทียมเหล่านี้บ้างหรือเปล่า ลองแบ่งปันประสบการณ์ หรือความคิดเห็น ไว้ใต้คลิปนี้สั้นๆได้เลยนะ อยากอ่านจังเลยค่ะ ขอให้ปัญญาจากพระพุทธองค์ในวันนี้ เป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกท่านนะคะ ได้พบแต่ความสัมพันธ์ที่ดีงาม รายล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรที่แท้จริง และมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ